ครับโอเคครับไปต่อที่ SJWD ครับ
โอเค ไตรมาสนี้ preview นะครับกำไรน่าจะออกมาดูในโทนที่เป็นบวกนะครับ เรายังเป็น outperform มีการปรับ target price ขึ้นนิดนึงจาก สิบสอง บาทเป็น สิบสอง บาท สี่สิบ หลังจาก roll over ตัว target price base ไปเป็นกลางปี สองหก นะครับ กำไร คิว สอง ค่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ติดลบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ติดลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q จริงๆอาจจะดู bottom line ไม่ค่อยดีเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รวมรายการพิเศษนะครับในการตี fair value ของเงินลงทุนในปีที่แล้วระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยกำไรปกติไตรมาสนี้จะโตถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year และแม้ว่าจะยังต่ำกว่า คิว หนึ่ง ที่โหมันมันดีมากๆในทุกมิติเนี่ยแต่ว่ากำไรปกติในไตรมาสสองนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดอันดับที่สองของตัวบริษัทอยู่อยู่ดี เพราะฉะนั้นในมุมของเราเนี่ยเราถือว่าเป็น core profit ที่ดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำถูกอีกกำไรปกติครึ่งปีจะคิดเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการปีของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่า
มี upside
ตลาดอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะมี upside risk to current forecast ของเราไหมในมิติตรงนี้นะครับ ซึ่งลึกๆเราก็แอบหวังว่ามันอาจจะมีแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ดูค่อนข้าง challenge ในในครึ่งปีหลังทั้งในเรื่องของตัว tariff ที่ถึงแม้ว่าจะออกมาตัวเลขไหนก็ตาม มันก็จะเป็น rate ที่เพิ่มขึ้น มันก็จะมีความไม่ชัดเจนอยู่ แล้วมันก็จะมีประเด็นเรื่อง ยู เอส กับ China ที่เป็น trade war ซึ่งมันอาจกระทบกระเทือนในเรื่องของของการขนส่งในภูมิภาค และที่สำคัญที่ทุกคนอาจจะคิดว่าสำคัญแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้เยอะมากก็คือประเด็นเรื่องไทยกับกัมพูชา เนื่องจากว่าตัว SJWD ก็มีฐานการขนส่งอยู่ในกัมพูชารวมถึง cross border ไปนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ข้ามทางถนนไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของทางน้ำนะครับที่อาจจะส่งไปได้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย impact ก็คงมีอยู่บ้าง แล้วก็บาง business เนี่ยก็มีการลงทุนเพิ่มเติมมันก็จะมีเรื่อง ดี พี เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้น leave ไว้เป็น upside นะครับ ถ้าเกิดมันมันมีขึ้นมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะชัดกว่าก็คือในเรื่องของการขาย asset เข้า REIT ใน quarter ที่สามสำหรับตัว investment ใน เจ วี ก็คือ Alpha นะครับ ถ้าทำได้ก็น่าจะมี extra gain บันทึกเข้ามาได้นะครับ โดยในไตรมาสสองเนี่ยสำหรับ SJWD เนี่ยเนื่องจากธุรกิจเขาหลากหลายมากมีเป็น สิบ สิบ อย่างเลยเนี่ยมันก็จะมีบางอันดี บางอันไม่ดีนะครับ อย่างตัวที่ดีก็จะเป็นพวก warehouse dangerous goods yard นะครับและห้องเย็น ซึ่งมันก็อาจจะลิงก์ไปกันกับ export ที่ทางฝั่ง ยู เอส หรือหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็คือมีการซื้อสินค้าล่วงหน้าก่อนที่จะมี tariff ใหม่ที่มันอาจจะสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ตัวที่ไม่ดีก็จะมีเรื่อง auto นะครับแล้วก็จากเรื่องรถ อี วี demand ที่ที่มันดูsoft ลง แล้วก็มีเรื่อง เนต้าด้วยที่ทุกคนอาจจะทราบว่าเขามีการยื่นเรื่องล้มละลาย ก็ทำให้กระทบกระเทือนในเชิงของ demand ของตัวรถไฟฟ้านะครับแล้วก็มีค่า freight ที่มีการปรับลงด้วยนะครับโดยภาพรวมๆแล้วมัน balance กันเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นจุดเด่นของ SJWD ที่มันมีหลาย business ที่อยู่ใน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 พอร์ตก็บางตัวดีบางตัวไม่ดีมันก็จะทำให้ความผันผวนเนี่ยของภาพใหญ่ดูน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเราเองเราคิดว่างบไตรมาสสองที่ออกมาดีนะครับแล้วก็ในมุมของ Outlook เนี่ยที่อาจจะดูมีโอกาสที่จะมี upside risk ก็จะเป็นตัว support ในเชิงของตัว recommendation ของเราที่เป็น outperform แล้วก็ target price ใหม่เนี่ยอยู่ที่ สิบสองบาทสี่สิบ ครับผมครับ โอเค ก็
พี่โจครับรบกวนถามนิดนึงครับ จะถามพี่โจว่า บนความที่ดีเนี่ยมันมี benefit ของคำว่า front loading เข้ามามากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้ว ครึ่งปีหลังที่หลายคนมองว่ามันมีเอฟเฟกของ front loading pent up demand แล้วมันชะลอตัวเนี่ย SJWD เขาเขามองเรื่องนี้หรือว่าพี่โจคิดเรื่องนี้ยังไงว่าเอ้ยมันดีเพราะมันอั้นแต่มันจะชะลอไหมพี่โจคิดยังไง
ครับก็ถ้าเกิดดูตัวเลขที่พี่ทำก็คงตอบคำถามเนอะว่ามัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ครึ่งปีแรกมันก็คือ
อืม
front load อยู่แล้วนะครับ
ใช่
ถามคุยกับบริษัทบริษัทก็เห็นไปในทางนี้เหมือนกันว่าครึ่งปีแรกบางธุรกิจ นะครับก็ดูดีกว่าปกติอย่างเมื่อกี้ที่ที่เราเรียนไปเนี่ยว่า Dangerous Goods Yard เนี่ยซึ่งก็เป็นลานพักสินค้าอันตรายปกติเนี่ยใน คิว สอง มันจะเป็น low season เพราะมันเป็นหยุดเยอะนะครับ activity การส่งออกของเราก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ปีนี้มันดูดีมันโตเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็มันก็ยัง maintain อยู่ในระดับสูงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันชัดแหละว่ามันมีเรื่อง front load นะครับแล้วมันก็ไม่ได้ front load แค่เมืองไทยเนอะเวียดนามเองก็ front load ด้วยเพราะว่าตัว investment ใน Transimex นะครับถ้าใครตามมาจะอาจจะพอคุ้นๆชื่ออยู่เนี่ย เขาก็มี performance ที่ดีกว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยในครึ่งปีหลังเองเนี่ยเราคิดว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้มันจะ soft ลงไปนะครับแล้วก็ในครึ่งปีแรกมันมีรายการพิเศษการขายที่ดินในกัมพูชาด้วยคือเขาไปลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมในกัมพูชาแล้วก็มันทำให้ให้ตัว equity income กระโดดเยอะก็ทำให้ คิว หนึ่ง ฐานมันสูงเมื่อกี้อาจจะลืมพูดไปเนี่ยงั้นครึ่งปีหลังมันจะไม่มีเรื่องเรื่องราวพวกนี้นะครับแล้วก็เอ่อมันก็จะมีกัมพูชาที่รายได้อาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับมีมีโหลดในครึ่งหลังที่อาจจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราก็เลยประเมินว่า
เข้าใจ
ตอนนี้มันอาจจะเร็วไปที่จะอัปเกรดแม้ earnings ปีนี้แม้ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันจะดีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นในทิศทางเดียวกันกับทางผู้บริหารที่เขาคิดว่าเออบางธุรกิจมันดีดีผิดปกติเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังมันอาจจะชะลอลงแต่เขาก็คงจะพยายาม ในการที่จะไม่ให้ทำให้มันเป็น front load เพราะว่าเขาก็คงจะไปหาทางในการที่จะหาโอกาสจาก trade นะครับเอ่อ tariff ว่าถ้าเกิดมันมีตัวเลขอะไรมามันมีช่องทางอะไรในการที่จะเพิ่มรายได้ได้ในบาง business unit เนี่ยเขาก็จะทำซึ่งตอนนี้ข้อดีของบริษัทก็คือเขาเป็น active
อืม
management strategy ก็คือเดิมทีเราเคยคุยกับเขาเฮ้ยเขาปรับกลยุทธ์ทุกเดือนโหเราก็ว่าแบบเยอะแล้ว
อืม
อันนี้เมื่อวานคุยเนี่ยก็คือแบบปรับทุกวันแล้วคุณโจ้คือแบบว่ามันต้องดูหน้างานอ่ะเพราะมันมีเรื่องราวใหม่ๆที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยมาทุกวันนั้นเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะสร้างโอกาสให้กับบาง บี ยู แต่ว่ามันก็จะ pressure ในบาง บี ยู ซึ่งเขาก็คงต้องแก้ไขกันไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเราเองเนี่ยเราคิดว่าตัวเลขที่เราทำปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะแอบ conservative นิดๆนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแต่ว่าค่อนข้างชัดว่ามันจะเป็น front load ในปีนี้ครับ
ได้ครับ พี่โจครับขอวกจาก SJWD กลับมาที่นิคมนิดนึง เพราะว่าร้อนแรงมากถึงมากที่สุดนะนะครับเมื่อวานนี้บวกขึ้นมาตัวละประมาณ
อืม อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอเคมันก็ใช้คำว่ากลับขึ้นมาใกล้เคียงนะ ผมใช้คำนี้นะเพราะว่าถ้าใครจำได้สมมติว่าเราเรา mark วัน Liberation Day เนี่ยเป็นวันจุดราคาเริ่มต้นเนี่ย
อืมอืม
นะครับ ในประมาณวันที่สองวันที่สามแล้วกันนะครับ ก็ต้องถือว่าเริ่มมีแรง rebound กลับมา แต่ก็ยังไม่ได้ถึงแบบแบบจุดเดิมนะนะครับ มันก็คืออย่างนี้อธิบายก่อน ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ย rebound กลับมาใกล้กับวันที่ก่อนลงแล้วผมขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะ สมมุติเรา mark Liberation Day คือสองเมษายนเนาะอ่ะเนี่ยคุณลองดูนะครับเนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยเมื่อวานนี้ดีขึ้นมา สามจุดหกแปด ความหมายคือมันทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ แต่อมตะนะครับยังไม่ทะลุ เพราะว่าวันที่สองวันที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่ประมาณสักยี่สิบบาทนะครับพี่โจมีคือเรากำลังผมก็ถามพี่โจว่าเฮ้ยอย่างเงี้ย ดับเบิลยู เอช เอ สมมติไม่ได้นับเรื่องอื่นเลยนะทำไมมัน rebound แรงกว่าอมตะวะพี่รอบเนี้ย
ครับเอ่อเมื่อกี้เราพูด front load back load เนอะ
อ่า
สองบริษัทนี้ก็เป็นภาพนั้นเหมือนกัน ก็คือปีนี้
อ๋อ
ดับเบิลยู เอช เอ front load นะครับซึ่งมันมาแล้ว
อืม
พอมันมาแล้วมันก็สร้างความสบายใจให้ลูกค้าเนะกับนักลงทุนเนะว่าแบบเฮ้ยมันมาแน่
อืม
และอาจจะมี upside อันนี้คือมันก็เห็นภาพชัด แต่ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไอตัวที่มันรอครึ่งหลังมันอาจจะน้อยกว่าครึ่งปีแรกอยู่แล้ว แต่ทุกคนก็จะคิดว่ามันมี
โอเค
upside เหมือนเมื่อกี้ SJWD แบบเฮ้ยครึ่งปีแรกดีครึ่งหลังมันจะดีไหมเฮ้ยครึ่งปีแรกมันมีรายการพิเศษ
อ่า
ขายที่ดินใช่ไหมมันมี
อืม
front load ของ export ครึ่งหลังมันไม่มีมันก็ควรจะ drop ลง
อืม
อมตะเองตัวปีนี้เองเนี่ยเราก็มองว่ามันจะเป็น back load ครึ่งปีแรกผลประกอบการไม่ดีนะครับซึ่งมันเป็น
อ๋อ อืม
seasonality ของเขาอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีในเรื่องของตัวยอดขายที่ดินนะที่เราคุยกันไปวันก่อนก็ไม่ดีในครึ่งปีแรกก็รอ
อืม
tariff นี่แหละมันจะออกมาเท่าไหร่เมื่อวานนี้ตลาดเหมือนจะ factor in สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนอะที่ท
อืมี่
ที่มันจะออกมาถ้ามันออกมาได้สิบเก้ามันก็โอเคแหละแต่ถ้ามันออกมาสูงกว่านั้นเนี่ยก็คนที่ซื้อมาก็อาจจะมี
อืม ตัวใครตัวมัน
take profit ลงมาอันนี้ไอ้ข้อดีของอมตะซึ่งแบบทุกคนรออยู่แล้วเราก็รอกันมาเนอะเราคุยกันมาเนอะก็คือ
อืม
backlog นะครับมีอยู่ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะสิ้น คิว สอง เนี่ยซึ่งก็เป็น record high
อืม
ไม่โอนสักทีทำไมไม่โอนนะครับ
อืม อืม
มันก็เป็นประเด็น คือถ้าเกิดมันโอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ผลประกอบการกระโดดขึ้นเยอะ ซึ่งเราคาดว่าจะโอนเนี่ยเยอะๆใน คิว สี่ พอรออ่ะ
ครับ
พอรอปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่แน่นอนไง พอไม่แน่นอน investor ก็อาจจะให้น้ำหนักความแน่นอนมากกว่าความไม่แน่นอน มันก็เลยไปเวทที่ดับเบิลยูเอช
ก็คือเอามาก่อนอะดับเบิลยู
เอมากกว่า
เอช เอมีมาก่อนก็เอาไปก่อนเลย อมตะพอมันไม่แน่นอนว่ามันจะเป็นข้างหลังมันไปโหลด
ใช่
แต่คือคำว่าโหลดมันคือมันยังไม่ได้ไง
โหลดจริงหรือเปล่านะลูกค้าจะยกเลิกหรือเปล่านะครับแล้วก็โอนทันปีนี้หรือเปล่า
เออ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขาก็เหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจหรือมั่นใจน้อยกว่า
อืม
ซึ่งในจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเราไปดูเนี่ยเราก็เคยเคยเรียนไปแล้วแหละ นักลงทุนทุกท่านอาจจะไปดูงบเนาะ ซึ่งเราก็ทำมาให้ดูแล้วแหละ ว่าใน balance sheet ของเขาเนี่ยมันมีหนี้สินอยู่หมื่นกว่าล้าน
อืม
ซึ่งเป็นเงินรับ
ครับ
ล่วงหน้าจากลูกค้า ซึ่งมันก็คือประมาณสักครึ่งหนึ่งของตัว backlog ตัวนี้
อืม
สุดท้ายถ้าลูกค้าไม่โอน
ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีโอกาสยึดครึ่งหนึ่งคือกำไรมากกว่าไอ้ที่เราโอนให้ให้เขาไปด้วยซ้ำไป
อืม
ยังมีที่ดินเหลืออยู่ในมือ
เยอะมากนะ อืม
นะครับ แล้วตรงนั้นมันจะ realize เป็นรายได้ แล้วก็ลง bottom line เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ายกเลิกเลยก็ได้
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ดีนะ คือคือควรจะซื้อแหละ เพราะมันจะมี recurring income ต่อ แต่กำลังจะพูดว่าในมุมของ
อืม
impact ที่เราเห็นแล้วเนี่ยว่ามีเงินจ่ายมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในมือ
เหมือนเงินมัดจำอะเหมือนมัดจำอะ อืม
ใช่ มันมัดจำเยอะกว่าตัวบ้านที่มัดจำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยกเลิกง่าย
เออ บ้านมัน สิบยี่สิบ
นี่มัดจำมาโดยเฉลี่ย
ไอ้นี่มันห้าสิบ <chuckles>
เฉลี่ยแล้ว
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะ ยี่สิบ บางคนอาจจะ แปดสิบ อย่างเงี้ย ถ้ายกเลิกปุ๊บมันก็
อืม
book เป็นรายได้แล้วก็กำไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันจะเยอะกว่าที่ที่เขาขายด้วยซ้ำไป นี่คือคือข้อข้อข้อที่หนึ่งกับอีกอันนึงไอ้ backlog เนี่ย once ที่พอมัน book เข้ามาเนี่ยกำไรมันจะกระโดดขึ้นมา มันจะ unlock แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับทางลูกค้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะโอน ซึ่งเราก็แอบถามบริษัทเนอะอันนี้แถมให้นิดนึง ไม่ได้แถมหรอกอัพเอ่อพูดเพิ่มให้นิดนึงเอ่อไอ้ที่ backlog มันเยอะแล้วไม่โอนเนี่ย ขณะที่บางบางเพื่อนๆบางคนขายปุ๊บแล้วมันโอนเร็วเนี่ย มันคือเรื่องความพร้อมของที่ดิน แล้วมันก็เป็นในเรื่องของการแข่งขันในการล็อกลูกค้าด้วย
อ๋อ
อย่างอย่างสมมติบ้านเนอะโครงการเรายังยังไม่พร้อมแต่เรารีบเปิดก่อนเพราะเพื่อนๆเรากำลังจะเปิดนะครับ ลูกค้าก็อาจจะสนใจเรามากกว่า ก็รอได้ ไม่ต้องรีบไปซื้อของเพื่อนนะครับเขาก็เก็บเป็น backlog ไว้เดี๋ยวเราพัฒนาเสร็จก็โอน อันนี้ก็เหมือนกัน นิคมยังไม่พร้อม อาจจะเพิ่งเริ่มพัฒนาไม่นาน แต่ลูกค้ามาดูแล้วมันเหมาะกับเขามากกว่าของเพื่อน ถ้าไม่เปิดลูกค้าก็ไปลงที่เพื่อนนะครับ
อืม
ก็เลยเปิดไว้ก่อน แล้วก็ล็อกเข้ามา
เข้าใจแล้ว
มันก็เลยใช้เวลาในการ develop นานหน่อย
อา
วันที่มัน complete ถ้าไม่ยกเลิก ซึ่งยกเลิกเมื่อกี้เราบอกแล้วยกเลิกก็ไม่มีผลเท่าไหร่ เพราะมันเงินมาเยอะแล้วเนี่ย
อืม
รายได้กับกำไรมันจะกระโดดนะ ซึ่งพอถึงวันนั้นก็เดี๋ยวมันจะไม่มีคำถาม แล้วหุ้นก็น่าจะ perform ได้ดีก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ก็ตัวเลขมันอยู่ใน balance sheet
พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ แหละ ผมว่าพรุ่งนี้แหละ ออกแล้วแหละ <chuckles>
อ่ามันอยู่ใน balance sheet อะบอมเอ่อ
อืม
auditor เขาต้องดูแล้วมันมีเงินจริงอะไรเงี้ยเราก็เชื่อเนาะเพราะฉะนั้นในมุมของตรงนี้เองเราคิดว่าวันที่มัน deliver ตัวนี้ราคาหุ้นน่าจะ perform ได้ดีจากความไม่ชัดเจนแล้วก็ความกังวลในระยะสั้นตรงนี้ว่าตกลงมันมีจริงหรือเปล่าครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่โจ้ครับ
ขอบคุณครับบอมสวัสดีครับ